สวัสดีค่ะท่าน เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็มาตามต่อแนวทางของปู่ขุนล่ะค่ะ สุดตัวเลขลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ สุดก้อนหนานี่ก็ได้ปล่อยของเซียนนอนหน้าล่ะค่ะ ไปแล้ว เอามาตามต่อของปู่ขุนอีกล่ะค่ะ ปู่ขุนเพิ่นสิให้มาตัวใด ปู่ขุนเพิ่นก็ส่งมาให้ล่ะค่ะสอง สองคลิปล่ะค่ะสอง สองตัวเลขแล้วเนาะสุดตัวเลขเดี๋ยวเก๋ลำไยเบิ่งก่อนค่ะ มันจะมีเลข รัฐบาลล่ะค่ะ ที่ปู่ส่งมาให้มา รัฐบาลแล้วก็จะเป็นลาวเนาะค่ะเนาะ ค่ะเฮามาเบิ่งเป็นลาวไปก่อนค่ะ สุดลาว สิได้ลุ้นนำกันก่อนเนาะค่ะมื้อแลงนี่ ส่วนรัฐบาลก็จะปล่อยต่องวดกันไปอยู่นี่แหละค่ะ เดี๋ยวรอเอา เอาลาวออกไปก่อนเนาะเพื่อสิได้ทันเวลาล่ะค่ะ เพื่อสิได้ทันเวลาซื้อเวลาหา จับตัวเลขไว้ค่ะ เป็นทุนเป็นห้อนไว้เนาะจังไปโหลดรัฐบาลต่อ ค่ะ เก๋ลำไยเบิ่งตัวเลขลาวพัฒนาปู่ขุนก่อนค่ะ ปู่ขุนเพิ่นส่งมาให้แล้ว ค่ะ ปู่ขุนก็ส่งมาให้ทั้งสุด สุดรัฐบาลล่ะค่ะ สุดเต็ม สุดเต็มแล้วก็จะเป็นลาว ค่ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งเป็นลาวก่อนเนาะค่ะเนาะ ลาวปู่ขุนค่ะ ส่งมาให้แล้วสองคลิป สองสุดค่ะเพิ่นส่งมาให้ ค่ะเดี๋ยวเก๋ลำไยลงตัวเลขเป็น เป็นลาวล่ะค่ะ เดี๋ยวได้ลุ้นนำกัน มื้อแลงนี่ ลาวของปู่ขุน ค่ะลาวปู่ขุนไหมางวดประจำวันที่ยี่สิบแปด ค่ะ ลาว ค่ะลาวพัฒนา ยี่สิบแปดกพหกเจ็ด ค่ะ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่ยี่สิบแปดหกเจ็ดปู่ไหมาเลข เลขเคียงบนรางของเพิ่นล่ะค่ะ เลขเคียงบนรางของเพิ่นมีอยู่ ศูนย์หนึ่ง สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้าค่ะ ศูนย์หนึ่งสองหกเจ็ดแปดเก้า เลขวิ่งเลขหลุดค่ะ วิ่ง ค่ะ ปู่เขียนมาให้มีวิ่งมีลูดเนาะวิ่งลูดได้มีอยู่ เก้า กับแปดค่ะเลขวิ่งเลขลูดของปู่เก้ากับแปด เลขสามตัว เลขสามตัวสองตัว สองตัวค่ะเลขสองตัว หนึ่งเก้า ห้าเก้า หนึ่งเก้าห้าเก้า หกห้า หกห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า เก้าแปด เก้าแปด ค่ะเลขของปู่ให้มาหกเจ็ดคู่ค่ะเก้าแปด เลขสามตัว เลขสามตัวปู่ให้มา ห้า แปด เก้า ห้าแปดเก้า ห้า เก้า แปด ห้าแปดเก้าห้าเก้าแปด ห้าแปดเก้าห้าเก้าแปด แปด ห้า เก้า แปด เก้า ห้า เก้า ห้า แปด เก้า แปด เก้าแปดห้า ค่ะ ปู่จับให้เรียบร้อยค่ะ หกประตูค่ะ ปู่จับให้เลยหกประตู มันจะไปออกป้องได้ปู่ว่าอยู่ในนี่ล่ะหกประตูจับมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ หกประตูนี่ปู่เน้นไปที่ ห้าเก้าแปดค่ะปู่เน้น ปู่เน้นมาชุดนี่ค่ะ ห้าเก้าแปด ตัวอื่นๆกะ ปิดปองไว้เรียบร้อยแล้วค่ะหกปองเนาะหกประตูกันไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ในเลขสามตัวปู ห้าเก้าแปดค่ะเลขสามตัวปู่ขุนค่ะ ปู่ขุน ค่ะ ท่าน ทาง เอฟ ซี มักสอบคู่ใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะปูจับคู่มาให้เรียบร้อยแล้วหกประตู เลขสองตัวปูเน้นไปที่ เก้าแปดค่ะ เก้าแปด ค่ะปูเน้นให้หางเดียวค่ะชุดเดียว เลขวิ่งเลขลูด ค่ะเลขวิ่งเลขลูดก็มีอยู่สองตัวค่ะ สองตัวเด่น ค่ะอันนี้เลขเคียงค่ะเลขเคียงปู เลขเคียงปูไหมาเนาะค่ะเนาะปูชุด ชุดนี้ปูก็ไหมาหลายตัวตัวอยู่ค่ะแต่ปูเน้นให้ หางเดียวค่ะตัวเดียว ค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นลาวพัฒนาของปู่ขุนด้วยค่ะเด้อชุด งวดประจำวันที่ยี่สิบแปดค่ะ เลขเคียงบนรางศูนย์หนึ่งสองห้าหกเจ็ดแปดเก้า วิ่งเลขวิ่งเลขลูดเก้ากับแปดสองตัว ปูจับคู่มาให้หนึ่งเก้าห้าเก้า หกห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองเจ็ดเก้า เก้าแปดค่ะ เลขสามตัวห้าแปดเก้าห้าเก้าแปด แปดห้าเก้าแปดเก้าห้าเก้าห้าแปดเก้าแปดห้า ก็คือจับมาให้เลยล่ะค่ะหกประตูเนาะ มักชอบ ประตูใดป้องไหนก็ลองพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะปูเน้นมาที่ ห้าเก้าแปดค่ะปองเดียว เลขสองตัวเน้นไปที่เก้าแปดค่ะเลขลาวพัฒนา จังใดกะลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะมักชอบก็ตามได้ค่ะ ของปู่ขุน สุดลาวพัฒนาทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางได้อค่ะเด้อคลิปนี้เก๋ลำไยบ่มีหยังหลายกะ จะขอจบไปเพียงแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ